ดีพี่น้อง
ยังมันมันบ่มีไอ้สังบ่
ฮะ
น้ำมันไอ้สังบ่มีบ่
จักเด้
เจ้าคือบ่ได้อันนั้นให้จ้ะ
เขาเจ้ายังเติมขางนั่น
บ่
หลังจากน้ำมันขาดแคลนไป
ไอ้สังบ่มีบ่
หลายทิศเนาะพี่น้องมื้อนี้ น้ำมันมาพี่น้อง เราก็เลยมารอน้ำมันกัน คนมารอเติมน้ำมันกันเต็มเลยพี่น้อง ตอนนี้รถกำลังติด ขาดแคลนน้ำมันไปหลายทิศเติบเนาะพี่น้อง ซื้อขวดหัวเสือนะพี่น้องเอ้ยเต็มขวดนะ อัน เจโบซื้อนะสี่สิบพันกีบ ก็สิตกอยู่ ร้อยกว่าบาทนะพี่น้อง
ไม่ใช่ทางสว่าง
ตายเบิดกระขังน้ำมันนี่ <laughs> มาปุบคนมารูมมาเบิดพี่น้อง จะได้เติมอยู่บ่ หมดแล้วบ่เอาเว้ยหมดแล้วน้ำมันนะ <laughs> บ่เบิดบ่ <laughs> ย่านบ่ได้น้ำมันได้ดิ <laughs> ว้าเท่าโหลดติด ลิตรหนึ่งเท่าไรนะสิบเจ็ดพันสี่ร้อย อัน ตัวน่ะสิบเจ็ดพันเก้าร้อย
กันน่ะมันแบบดีจ้ะ
อันนี้แอดซังอันนากาส่วน
ของใครนะแม่
เต็มถัง หลังจากเติมน้ำมันเขาก็ออกมาเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดบ้านนั้น บ้านอุดมไซพี่น้อง แล้วก็ไปหุงเติมน้ำมันพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ตอนนี้น้ำมันมันวิกฤตอยู่ มันเข้ากับมา ฝนก็พอฝนพี่น้อง เบิ่งพี่น้องคงคักนะ ฝนกำลังสิมา โอ้ นี่กำลังเข้าบ้านอาจารย์พี่น้อง เอาบ้านอาจารย์ออกจากบ้านอาจารย์ก็เป็นบ้านนาบอกจากบ้านนาบอกอ่ะบ้าน น้องเตะนาโม แล้วก็หมู่บ้านเจโบ คนคือหลายแต่ ก่อนพระเจ้าเขาเยซูพระเยซู มาคนเดียวพี่น้องลุยคนเดียวไปคนเดียว ยันเจ็บอีกคนยันโดนอีกครั้ง เดินมา โอ้ยร้องก็บ่ถึงพี่น้อง บ้านน่ะยังอยากมีผู้อยากเอาข่อยไปเป็นนางเอกหมอลำอยู่เนาะพี่น้อง แม้แต่เนื้อเพลงข่อยยังจำบ่ได้ข่อยมีแต่สิไปยืนลูบเสาอะไรให้เบิ่ง ใครอยากได้ข่อยไปเป็นนางเอกหมอลำเรื่องพี่น้องเอ้ย ข่อยสิไปอัน เปิดผ้าม่านกั้งอยู่ทางใดแหละ ข่อยบอกว่าข่อยลำบ่เป็นลำบ่เป็นก็ร้องเอาเขาเจ้าว่าร้องก็บ่เป็น ไปเป็นแดนเซอร์ได้อยู่ แต่ว่า เป็นนางเอกหมอลำคือสิบ่เป็นดอกเนาะพี่น้อง โอ้ยแต่ย้าน อันนี้แท้ ทางก็เปื้อนพี่น้องเอ้ยฝนตกเขาว่าฝนยังสิตกมื้อนี้แหละก็ มื้ออื่นเนาะแล้วก็มันก็สิทิ้งช่วงบัด แล้วก็บ่ฮู้อีกว่าสิตกอีกเฮิงปานใดเนาะ พี่น้องข่อยร้องเพลงบ่ถูกจักอย่าง เลือกมาเป็นโสดโลกนี้ โอ้ยบ่ร้องซะ ตอนนี้เรากำลังออกจากหมู่บ้านนาจารท่านผู้ชม จักหน่อยก็ก็สิเอาปากอะไรพี่น้องแล้ว ทางไป เบิ่งทางสิไป คือกัน เนาะ ฝนก็ตกดีแท้ๆพี่น้องเอ้ยตกซุมื้อซุเวนตก ตกอยู่ซุมื้ออีหลีหรอ ถามมาแล้วตึมตั้มตึมตั้มมาเลยสามสี่โมง จักหน่อยก็ พระเจ้าก็ตกกะแล้วนี่ ตกกะลงไห้ลงหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> สิฮอดครัวบรรณาจารย์แล้วพี่น้อง เที่ยวอันเที่ยวปากซองมาหลายมื้อแล้วบ่มีน้ำมันเติมจักเทื่อ เฮาก็ได้มื้อนี้โอ้ย ถือว่าโชคดีเนาะพี่น้อง อ้าหนทางก็เปื้อนเปื้อนเลยพี่น้อง ปืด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  โอ้พี่น้องหนทาง ทางตัวบัญจา ตอนนี้ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ยเฮาก็เซายังลิ้นอยู่น้อยหนึ่ง สีอัน ป้าเตื่อยสิพาตำมาหุงซุ่มบัดนี้สบายดีเด้อป้าเตื่อย
สบายดีบัดทุกคน
<laughs>
ก็กินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นสิพาไปก้อมอากาทินพี่น้องเอ้ยอันนี้ เออ แก่พอดีบ่ ใส่ว่าแต่มันแก่แกะใส่แล้วนะ ญาติแต่มันบ่แก่นะ มันสิเอาได้อยู่บ่วะ
มันแก่อยู่บ่นี่
คือบ่แก่ซับเนาะ อืม บ่แก่แก่แต่ในหั้นแหละน้ำเจ้านะ บ่ซ้ำอยู่หน้าเฮือนซ้ำบ่จะ เพิ่นกำลังเกาะมากระทินพี่น้องเอ้ย ก็ได้ผู้อันหนึ่ง อืมเด้โตโตพ่วงโตมันยืนไปทางข้างน่ะก็มี ได้มากระทินแล้วพี่น้องตอนนี้เฮากำลังสิมืออะ ซับมาหุงตำเนาะ เบิ่งพี่น้องสิให้ส้มบรรยากาศเฮือนปะเตื่อยนะลืม ลืมถ่ายให้เบิ่ง เฮือนปะเตื่อยพี่น้องเอ้ยนี่ ทรงโบราณป๊าดกว้างขวางพี่น้องเอ้ย หลังบักใหญ่นี่ อืม อย่างไรหลุดๆเลยพี่น้องเอ้ย
ยางมาเลย
<laughs>
เล็กน้อยคืนบาทได้แลน ใครสิแลน
แล่นแต่เนื้อสอดใต้บ่
เออ
มัน เออแหละรถเดียวเราบอกมาบอก
ยางเอานั่นฮอดเขาอ่ะ
<laughs> มันมันกว้างโพด
ไปหลังเอาเงินมาแล้วมัน
มาหุงก็เตรียมพร้อมเลยพี่น้องเอ้ย
นี่อ้าวนี่นี่
ฮะ อ้าวอย่าเตือนได้นี่แม่ถ่ายคลิปอยู่
ตอนนี้สิตั้มหงเด้อพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้สิตำมาหุงพี่น้องเอ้ย
พากันกินหวานแล้วแล้ว
อย่ากินข้าววะ
กินหวานแล้วผมอยากกินเขา
นิ่งบ้าง
กินหวานแล้วมันจะกินข้าวบัด
ผู้ล่างเฮ็ดนั่นแล้วแล้วบ่เนาะ
จักเมื่อล่างเฮ็ดพี่น้องเอ้ยสาวขาย
พอแล้ว ให้เอา พอ
ยังบ่เห็นมานี่
นี่เขาให้เอาอีนี่ให้ได้
ยังบ่เบิด
นะ นี่เอาไหล
เอาฝนตกแล้วพันหอนบัด
นี่
เนาะ
อืมเอาเอา
เพื่อเฮ็ดสิออกนี่เนาะแม่นี่แล้วเฮ็ด
ไปแล้ว
เอาในได้กับบ่ฮู้
มันจังออก
เว้นมัน
เอาคนคือเอาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
มันขี่มันไปเร็วนะเธอ
จะจะเอาหยังเอาฝนเอาเฮ็ดเอาเฮ็ดอันเฮ็ดเพาะออกเลยพี่น้อง
เขาบ่เห็นมันจับมือ
เปลี่ยนก็เปลี่ยนเสือออกก่อนบัดอ่าโทษสีแดงจะไหวเลย
ใครติ๊บข่าวมาเนี่ยเด้อ
เออถือติบข่าวมาเผื่อเองเลยเด้อเฮ้ย ไปซื้อข่าวมานี่มากินแต่ของปลาเตือนนี่แล้วได้นี่เนาะพี่เนาะ
กินก็บ่เป็นหยัง
ญาติมันบ่พอกินนั่นที่จะเบิ่งเนี่ย
แต่ แต่ข่าวป้าเตือนยังน้อยเด้อตอนนี้
ปั้นเดียวก็บ่อิ่มเด้อเนาะพี่เนาะ
อืม
มึงอย่ากินหลายเด้อมึงดมเอาเด้อ
เออดมเอา
ไปท่าน
โอ้ย
ก็บ่เห็นหน้าแล้วดมเอา
บ้านมึงว่าพาดมกินข้าว
เฮ้ยฉันไปหอดด่านใหม่
มันบ่แม่นข้าวสารเดือนเก้าเดือนสิบมาเท่าไหร่แม่เบี้ยบอกปุ้ยมันขึ้นมานี่ไรมันลงเร็วๆมีประตูปิดอยู่บ่นะปะ
บ่
มี
เบี้ยไปไล่บอกปุ้ยลงอ่าโทรมาหมดสองโต
อืมกูงอนครับครับ
ไล่ลงอีนะเร็วๆ
ไหลมันลงโลนางคนขึ้นมามันก็อยากขึ้นน้ำคือกัน
เดี๋ยวมันคือเห็นมาโสได้เลย
โอ้ยมันบ่เคยขึ้นมันก็บ่ขึ้นได้มันมันโต
มาชนลวดอัน
อันมันขึ้นเฮือนบ่เป็นได้
เบิ่งสภาพผู้ได้มา
<laughs> เช้าขายได้เห็ดเพาะพี่น้องเอ้ย
ถ้วยเฮ็ดคือถ้วยหยังน่ะ
ฟังเบิ่งมื้ออื่นเนาะฮะสิไปหาเห็ดเพาะ
เออมื้ออื่นมื้อ
มื่นเช้าเนาะ
อืมโอเค
อื่นเช้าอย่างไปเนาะ
เย้ฮักกันไป
มื้อเช้าจังไป
โอ้ย
ไปเบิดบักทึมบักดำ
นี่แหละ
โอ้ยอย่าไปเถอะรำคาญ
เขายอมแล้วเขายอมแล้วเขาบ่ไปหรอ
ปวดประสาท
แสนรำคาญบ่เฮ้ย
มันจังสิได้เฮ็ดนะนะเขาตาดีเด็กน้อย <laughs> ไม่ว่าหัวรำคาญ
เหนื่อยเออเหนื่อยกู
เอิ้นก็บ่คานอุกน้ำเอิ้นบ่คานแหละแป้วเอ้ยบ่แม่นหยังดอก
เฮ็ดเพาะแต่กาวน่ะโน่นหน้าตาพ่อตาโทนผู้เนาะเฮ้ยเนาะ
เออหั่นแหละ
เร็วกว่าเก่า
ทางฮู้จักบ่แหละโคก
เตอ
บ่ได้จักโคกเด้อ
นายตาโทนตาเทน
แต่ว่าเร็วเนาะ
กูแล้วหน้าเขาประกอบนะ
อืม
อืม นักน้ำบักอ้อก็จักอยู่ใช้ครับบ่ฮู้จักน้ำบักอ้อซ้ำดอก
มาไม่คู่คำพัน
หาอือซื่อๆ
โอ้ยเกิดน้ำ
เบียร์ไปหยุดกล่องให้แม่นะ
เกิดก่อนข่อยยังบ่จักเกิดกำลังข่อยยังหูเบิด
ไม่ไม่เปลี่ยน
เฮ้ยของบ่ได้ไปโคกทางไหน มันสิได้